สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ กรมสบสพร้อมเป็นแม่งานโชว์ศักยภาพสาธารณสุขไทยในงาน Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซ มติคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติประเทศไทยให้เข้าร่วมงาน Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซ จัดขึ้นณนครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ระยะเวลาการจัดงานตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะมีประเทศสมาชิกและองค์กรระหว่างประเทศจากทั่วโลกเข้าร่วมงานประมาณ ยี่สิบแปดจุดสอง ล้านคน โดยได้มอบหมายให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นแม่งานหลักในการเตรียมการเพื่อเข้าร่วม ซึ่งกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ร่วมหารือกับหลายภาคส่วน จนได้ข้อสรุปว่านิทรรศการของประเทศไทยในครั้งนี้จะจัดขึ้นภายในธีม Thailand Empowering Life for Greater Happiness สร้างสรรค์ชีวิตเพื่อความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีแนวคิดรองคือ Thai Smile Empowering Happiness World Destination ยิ้มสยามที่ก่อให้เกิดความสุขเป็นเป้าหมายปลายทางของคนทั่วโลก โดยจะมีการจัดสร้าง Thailand Pavilion ออกแบบเป็นอาคารวิมานไทยบนพื้นที่ สามพันห้าร้อย ตารางเมตร แบ่งเป็น ห้า โซนในคอนเซปต์ Smile ประกอบด้วย S สยาม แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยเน้นความเป็นไทยร่วมสมัย M Medical Hub World Destination จะแสดงเทคโนโลยีและการจัดการด้านการแพทย์และสาธารณสุข การรับมือวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ต่อยอดภูมิปัญญาไทยและทรัพยากร I Intelligent Toward Innovation แสดงความโดดเด่นเชิงภูมิประเทศ อากาศ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต สุขภาพ ศรัทธา ปัญญา L Living Lab จำลองวิถีไทยในรูปแบบเวิร์กช็อปและแลบเชิงพาณิชย์ด้านต่างๆ และ E Exchange and Enjoy Our Family แสดงความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นยาวนานกว่า หกร้อย ปี การเข้าร่วม World Expo ขออภัยค่ะ การเข้าร่วม World Expo ของประเทศไทยในครั้งนี้ เป็นโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพด้านสาธารณสุข การยับยั้งวิกฤตและโรคระบาด รวมทั้งความพร้อมในการเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพ อันจะส่งผลให้เกิดรายได้มหาศาลในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมอื่นในอนาคต เป็นการประกาศให้นานาประเทศได้รับรู้ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยว โอกาสแห่งการลงทุน การเติบโตของเศรษฐกิจ และการก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางสุขภาพของโลก สำหรับข่าวต่อไป บอร์ด Medical Hub อนุมัติประกาศให้ไทยเป็น Thailand Wellness Economic Corridor ที ดับเบิลยู ซี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างรายได้กลับสู่ประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายอารันบุญชัย รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการเพื่อพัฒนาประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ นโยบาย Medical Hub ครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.สาธิตกล่าวว่าที่ประชุมบอร์ดนโยบาย Medical Hub มีมติอนุมัติหลักใน สาม ประเด็นสำคัญคือ หนึ่ง แผนยุทธศาสตร์แนวทางการพัฒนาเขตระเบียงเศรษฐกิจเวลเนสอันดามัน ที่ส่งเสริมบริการสุขภาพด้วยกลไกพิเศษ โดยใช้นวัตกรรมในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน รวมถึงการเตรียมจัดงาน Specialized Expo ภูเก็ต สองพันยี่สิบแปด จังหวัดกระบี่ ส่งเสริมพัฒนาสปาคลองท่อมสู่ระดับโลก จังหวัดระนอง แหล่งน้ำพุร้อนสปาเพื่อการบำบัดโดยเฉพาะ สอง การส่งเสริมการลงทุนขนาดใหญ่ได้แก่ โครงการจังหวัดอุดรธานีเมืองทางการแพทย์ อุดรธานีกรีนเมดิคอลทาวน์ ยู จี ดี เอ็ม ที สู่ระเบียงเศรษฐกิจสุขภาพอีสานสู่ตอนบนสู่อินโดจีน และ สาม การพัฒนาระบบอนุญาตหลัก Super License รองรับการประกอบกิจการเพื่อสุขภาพในพื้นที่นำร่อง ซึ่งจะมีการเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป และทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวของแวดวงสาธารณสุข และพบกันใหม่กับรายการ สบส คุยข่าวได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี สำหรับวันนี้ดิฉันมัชชิมาสกุลนาพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ